อันนี้เราก็จะใส่บาตรตอนเช้ากันก่อนเพื่อที่จะเป็นเขาอะไรนะ เป็นเลิกษ์งามยามดี
ใช่ครับ
ในการทำบุญ
เพราะพวกเราชอบทำบุญอยู่แล้ว
ใช่ทำบุญสิ่งต่างๆ ก็คือ เริ่มวันเช้าเป็นวันที่ดีเลย แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งด้วย เพราะว่าเป็นวันเกิดของเพื่อนผม วันนี้นี่เองครับ
ใช่ครับ
ยินดีนะครับ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะครับ
Happy birthday
Day to you โอเค
to me ครับ
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อเดี๋ยวไปดูกันครับบายครับ
ต้มไข่กันเลยดีกว่า
อะไรอะยังไม่ได้เอาข้าวไปส่งเขาเลย นี่ครับเป็นเวลาตีห้าสามสิบห้าก็เริ่มส่งทยอยกล่อง
กล่องข้าว
ใช่ใส่กล่องข้าว เอาข้าวใส่กล่องข้าว ในจำนวนหนึ่งพันกล่องนะอันนี้เช้าหน่อยผมอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเราไม่มีหม้อหุงข้าวที่ขนาดใหญ่มาก
ใช่ไหนจะข้าวสารไหนจะการหุงจำนวนเยอะอะไรเงี้ยเราไม่มี skill ขนาดนั้น
ๆใช่ ใช่ ใช่ก็คือพันกล่องอะเราไม่มีหม้อหุงข้าวแบบใหญ่ เพราะว่าแค่เราทำกับข้าวอย่างเดียวกับการเตรียมอ่ะ
วัตถุดิบก็เหนื่อยแล้ว
อ่าวัตถุดิบในการผัดกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ทันแล้ว
อืม
เพราะว่าเราต้องการอาหารให้มันแบบมีความสด
ใช่ เราก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ตอนนี่จะตีห้าสี่สิบกว่าแล้ว
อ่ะ อ่าถ่ายถ่ายได้ไปทางร้านนี้นะครับ นี่ครับ
นี่ครับ ร้านใหญ่มากเลยนะครับ
อ่า ร้านใหญ่มากเลยนะ
โอ้งั้นเดี๋ยวเรา
ไปต้มไข่กันก่อนเลย อันดับแรก
เอางั้นเลย
ใช่ต้มไข่ก่อนเราค่อยผัดกับข้าว
งั้นเดี๋ยวเราไปต้มไข่กันก่อนนะ เพราะว่าจำนวนไข่แม่งก็ไม่ขำเหมือนกัน ไปครับ
ใช่
มาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนการต้มไข่
ใช่ครับ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ
เนี่ย
เย็นๆแล้วพี่
สี่โมง
ต้มไข่โอ้โห
ครับ เพราะว่าเราไม่อยากรีบทำเร็ว เพื่อที่อาหารอ่ะ
เดี๋ยวของมันยังไม่สดใหม่
อ่าอาหารจะได้สดเราเริ่มจากการต้มไข่ก่อนครับ พอเราต้มไข่เสร็จปุ๊บเราก็จะไปทำการผัดไก่กระชุ
เดี๋ยวเราไม่สอนหน่อยเหรอว่าต้มไข่ใส่อะไรบ้างจะได้ปอกง่ายอ่ะ
ใส่หม้อ
มีน้ำส้มสายชู
อ่า สาระมี
เกลือ เห็นเปล่าบอกแล้วที่สำคัญครับ
นี่ ดู
อย่าลืมน้ำ
น้ำอะไร
น้ำเปล่า
อ๋อ น้ำเปล่า นี่ต้องต้มด้วยน้ำเปล่า โดยส่วนใหญ่
สอนต้มไข่
ไม่เราก็ต้องสอนเขาด้วยดีว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับนี่คือนี่ นี่ครับ ไข่ไก่
ไข่สามสิบสี่แพ็ค
ใช่ครับเป็นจำนวนหนึ่งพันยี่สิบฟอง
หนึ่งพันยี่สิบฟองวันนี้เราจะต้มหนึ่งพันยี่สิบฟองกันนะครับ
ใช่ครับ แล้วพอเราต้มเสร็จเราก็จะไปผัดไก่กระเทียมต่อ
ใช่ไก่
อาหารจะได้สดๆครับ
สดทุกอย่างครับ
แต่ก็คือไอ้
เอาไก่สดได้ไหม
อะไรนะครับ
เอาไก่สดเลยไหม
ใจเย็นไปไหนอะไปดิ
อันนี้ก็ครบเวลาต้มไข่แผงที่หนึ่งเขาเรียกชุดที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่ง
ไปครับ
ไปครับโหถุงมือ
ไปครับมืออาชีพ
อืม
หนักไหมครับ ทั้งหนักทั้งร้อน เฮ้ย แม่งยืดเปล่าวะ ไม่ยืดไม่ยืด
เออ
ไม่ยืดไป ไป ไปครับ
วิ่งล่า
น็อกน้ำเย็นครับ
โอ้
นี่ครับ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห นักเตะสื่อภาษาของเรานี่มันสุดยอดจริง
ครับ ก็คือตอนนี้เราก็ให้คนแยกไปต้มไข่นะครับ เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเสร็จไม่ทันนะครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเริ่มทำไก่ไก่กระเทียมนะครับ
ๆ ครับ ตอนนี้เรากำลังเจียวกระเทียมอยู่
ใช่ครับ
ไม่แก้ด้วย ไม่แก้ให้กูด้วย
ไม่แก้ครับ เพราะว่า
งานแร่งเหรอ
งานเร่งครับ เดี๋ยวไม่ทันครับ เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้กินของใหม่ๆครับ
พันชีวิตรอเราอยู่ หนึ่งพันชีวิตรอเราอยู่ครับ
ใช่ โอ้โหเทรอบเดียวจะได้ไหมเนี่ย ลองดูเลยแล้วกัน
ลองดู
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะครับไม่จับกระทะไว้นะเพื่อน
จับจับอยู่จับอยู่
เทเลยนะ
เออเทเลย
เดี๋ยวเราขอน้ำตาลหน่อยอื้อหือนี่นะครับ
เออ
ไก่ของเรา
สิบโล
เราน่าจะผัดประมาณสักสิบรอบครับ
ไม่นี่โอ้โหสิบรอบเลยตายห่าก่อน
อาจจะเกินนะครับ เพราะเราคุยกับร้านไก่ไว้แล้วว่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวขอเคาะประตูเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับ
ใช่ครับ อืม อืม
โอเคครับ ตอนนี้ก็ไข่ไก่ เราก็แยกคนต้มไปแล้ว ตอนนี้เราจะผัดครับ ผมจะเป็นลูกมือลุงเมกนะครับ
ได้ เป็น เออเขาเรียกอะไรนะ ผู้ช่วยเชฟ
ใช่เป็นผู้ช่วยเชฟ เชฟบะ
เชฟบะอ้าวใส่เพลงอีกแล้ว
เชฟบะ
เชฟ ไม่ล่าไม่ล่านะเคลานะเคลา
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนไก่สุก แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับสำหรับกระทะสอง
กระทะสองแล้ว
แต่กระทะสองเราใส่พิเศษยี่สิบโล เราจะทำไปเรื่อยๆ
ผัดยี่สิบโลเลยอะ
สิบรอบเก้ารอบ
อาจอาจจะเกินถ้าว่าเราใส่แล้วมันไม่พอ เราก็ต้องผัดต่อ
ใช่
เพื่อที่จะให้มันพอพันกล่อง
อันนี้ นี่ อันนี้เราทำเป็นที่โอ้โหควันดูครับ ร้อนๆ
น่ากินมากครับ
คือนี่ชิ้นดูนะ ชิ้นไม่มีเด็กๆนะบอกให้ เนี่ยเท่ากับมือเนี่ย ชิ้นไม่เด็กเลยนะครับ
ใช่
รสชาติเมื่อกี้ผมชิมแล้ว อร่อย หอมพริกไทยที่ซื้อเป็นไร่
ครับ ซื้อเป็นไร่ เหมาทั้งสวน
ใช่ครับ กระเทียมพริกไทยอะไรทุกอย่างครบเครื่องแน่นรับรองว่ากล่องไหนไม่อร่อย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ
ได้ แล้วก็คือนี่ครับ
อ่าผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนหลักในวันนี้
ฝากด้วยครับผม
คือเขาใจถึงมาก
ข้าวกล่อง อ่าข้าวกล่องหนึ่งพันกล่อง
ทำให้พวกเราได้บุญด้วยครับ
ใช่ เราวันนี้เรามาทำบุญกันนะครับ
ใช่ ต้องขอบคุณนี่เลยครับ
CJ Auto
โชจุ่งลูกหมาครับ
เป็นศูนย์ช่วงล่างที่ดีนะครับ แล้วก็เขาเรียกนะ คืนกำไรให้ประชาชนแล้วก็ชุมชนด้วยใช่
ใช่ ใช่ครับก็คือทำสิ่งดีๆให้สังคมอ่ะ คิดดูดิข้าวกล่องพันกล่องอ่ะ มีใครทำบ้างใช่ปะล่ะ
เออ นี่แหละ
เราต้องขอบคุณเขาครับ แล้วก็ต้องช่วยอุดหนุนเขาด้วยนะครับ
อู่รถอะไร
อุดรถอะไรครับ โชจุ่งไงครับ
ทำเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ทุกคน โอ้รถอะไรนะครับ
โชจุ่งลูกหมากครับผม
โอเคครับ 333 นะครับสัญลักษณ์จะเป็น
สองสาม
CJ นะครับ CJ 333 สัญลักษณ์เขาจะดำส้มนะครับ
ดำต้มครับ
ใกล้ๆสุดแถวนี้ก็มีอุดมสุขครับผม
บางนา
แต่อุดมสุขก็มี
เขาเรียกสาขาบางนาครับสาขาบางนาครับ
อ๋อ ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆกัน
ใช่ครับผม
สาขาบางนา
โอเคครับงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปผัดต่อครับ วันนี้น่าจะผัดกันแบบยาวๆ
ครับผมไม่ต้องนอนเนี่ยนะครับ
ใช่เพราะไหนจะแพ็คใส่กล่องอีก
แล้วพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่งานกันเลยดีกว่าครับ
ยาวๆ
งานอยู่ที่ไหนครับ เจ็ดสิบเอ็ดไร่คลองเตยนะครับ
เจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่
โอเค นั่นเป็นมุกครับเป็นมุก
โอ้โหใช่เปล่า
เป็นมุก เป็นมุกเป็นมุก
โอเคครับ
เจ็ดสิบไร่คลองเตยครับ อ่า CJ โชจุ่งเขาจะไปบริจาคข้าวหนึ่งพันกล่องนะครับ
ดูดู หนึ่งพันกล่อง
บิ๊กบิ๊ก
หนึ่งพันกล่องนะครับ
อื้อหือไปครับ
ไปครับ เดี๋ยวผมขอตัวผัดกันต่อแล้วครับ
2,000 years later.
โอเคครับ ตอนนี้พวกเราก็ทำข้าวหนึ่งพันกล่องเสร็จแล้วนะครับ ที่บริษัท CJ 333 หรือว่าโชจุ่งกรุ๊ปนะครับ ที่เขาจะมาบริจาคข้าวนะครับ เขาก็อ่าให้พวกเราทำให้ พวกเราก็ทำเสร็จแล้ว แต่เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเยอะหรอกครับ เพราะว่าจำนวนข้าวมันเยอะ
อืม
เหนื่อยด้วย
เยอะงานมันหนักมาก
มันเหนื่อยครับเนี่ยครับสังเกตเลย
คือ
นี่ข้าวเต็มหลังรถเลยครับ
นี่ครับนี่นี่
แต่ลองออฟโชว์โชว์โชว์ขึ้นมาเลยครับ
ทั้งถุงทั้งถุงอ่ะเออดึงเนี่ยโอ้เนี่ย
อ้าว โอ้ยหนักพี่ไม่มีแรงหมดแรงจริง
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อะไรนะ
เขาเรียกว่าเจ็ดสิบไร่
อ่า เดี๋ยวเราจะกลับกล้องมาให้ดู เป็นลานอเนกประสงค์ครับ โอ้โห
มันจะกลับกล้องได้ยังไง
โอ้ยมันจับไม่ได้ว่ะ แล้วก็แผ่นไปเป็นลานอเนกประสงค์นะครับ
ตอนนี้เราก็แค่รอส่งข้าวให้เขาแล้วกันนะพี่เนาะมัน
อืม
เวลามันแบบมัน
น่าเสียดาย คือพวกผมยังไม่ได้หลับเลยตั้งแต่ทำเมื่อคืนมา
อืมไม่ไหว
ครับ
นี่ยังไม่ได้หลับเลย
ใช่ ก็ถือว่า
อ้าว
เขาเรียกว่าอะไร
ถือว่า ทำบุญด้วยเออขอร่วมทำบุญด้วย
อ่า ครับ
ขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะแบบทำให้คนแบบได้ทานกับข้าวได้อิ่มท้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่ที่สำคัญผมว่าทางเราก็แบบ
ขอโทษนะที่ที่พูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ไม่ มันก็แบบตอนตอนนี้เราพวกเราก็ยังแบบมึนๆอยู่
เออง่วงเลยเรียกง่วงเลยอะ
ใช่ เพลียลาล้าแต่สำหรับพวกเราชอบ Endure ผมว่าก็ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะ
อย่างน้อยๆก็ทำข้าวกล่อง
หนึ่งพันกล่องอ่ะ
หนึ่งพันกล่องได้สำเร็จ
หนึ่งพันกล่อง
แต่ว่ามันอาจจะมือไม่เที่ยงบ้าง บางกล่องมันมันมันหลายกระทะอะไรเงี้ย
อืม แต่ผมชิมรวมๆแล้วก็โอเคเลยผ่านเลยอืมอร่อย
อืม ก็พยายามเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าผมง่วงนอนมากครับ
ถ้ายังไงพวกผมก็น่าจะกลับไปพัก แต่ว่าน่าเสียดายที่แบบ คลิปนี้มีอะบีมพี่บีมก็มาด้วยแต่ผมแบบอยู่ไม่ได้จริงๆคือง่วงจริง
พี่บีม พี่บีมพลังใบครับ
ๆคือผม ผมต้องคาที่แน่เลยอะว่างั้นอะ
ขอตัวดีกว่า
ครับ ผมถือกล้องมือนะครับ
ถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืม
กดไลค์ด้วยนะ
ฝากด้วยครับผม
กดแชร์ด้วยนะครับ
อืมกดแชร์นะครับ
ฝากหน่อยนะครับ
ครับผม
ไม่ไหวแล้ว
ลาแล้วครับ
โอ้ยมี subscribe ด้วยเหรอโอ้ย
subscribe นะครับ
ไม่พูด subscribe หน่อยเหรอเฮีย
และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
อันนี้ภารกิจเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ดูได้เรากำลังจะกลับนะครับ นี่ก็ถึงเวลานอนของพวกผมละ ไปนอนกันดีกว่าครับ
โชคดีราตรีสวัสดิ์
ท้ายแล้วผมก็วนรถกลับมาครับ เพราะว่าแหมโอกาสดีๆ ที่จะเจอ Beamsaranyoo ก็มันไม่ได้หาง่ายๆ
ใช่ครับ
ก็วนรถกลับมาครับ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในงานกันครับ ไปครับ บรรยากาศคึกคืนมากนะครับ มีแต่คนอยากเจอพี่ Beamsaranyoo
ใช่แล้วครับ
ดูครับดูบรรยากาศกันโอ้โหโหคนเพียบเลยครับ นี่ อาหารของเราอยู่ตรงนู้นนี่นี่นี่เรียงเพียบเลยยอดเลยครับ รอกันครับ เมื่อไหร่เขาจะมากัน
คุณทำอะไรมาให้เขากิน
วันนี้ผมทำเอ่อไก่ไก่กระเทียมครับ
ไก่กระเทียม
หนึ่งพันกล่องครับ
พันกล่อง
พันกล่องครับ
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นมื้อกลางวันหรือเป็น brunch หรือเป็น breakfast
เอาเป็นมื้อไหน เป็นมื้อไหนก็ได้ครับ ที่สะดวกสะดวกทานครับ
มื้อไหนก็ได้ โอเค แล้วก็น้ำอะไรวันนี้มีน้ำจาก CJ ใช่ป่ะน้ำเปล่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่า
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะคุณเอนดู อันนี้ติดตามทางเพจเอนดูเหรอ
ครับ ได้ครับ YouTube ก็ได้ครับ
แล้ว ปกติคุณทำอาหารประเภทอะไร
ผมทำหลากหลายครับ อะไรก็ได้
ไว้มาทำให้กินหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
แบบไปขึ้นเรือกันแล้วก็ขอเป็นแบบเมนูเรือ
ได้ครับ
ให้คุณคิดเมนูให้นั่ง
ไม่มีปัญหาครับ
ริมน้ำบ้านผมนะ
ได้ครับผม
นัดแล้วนะทุกคนแคปจอไว้ด้วย
ครับ ขอบคุณนะครับ
นะแคปจอแคปจอ ถ้าโกหกอ่ะ ขอให้ท้องเสีย โอเค
เดี๋ยวฝากคุณชิมหน่อยครับผม
แน่นอน อันนี้คือ อันนี้คุณใส่อะไรบ้างส่วนผสม
พลังใบครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเลยครับ
ตามตามเลยครับ
เราเราก็ต้องนั่งเลยครับถ้าอย่างนี้
แล้วใช่ใช้ชีวิตใช่ไหมจะมานั่งเครียดอะไร เวลาตอบเนี่ย ตลอด
ไม่ใช่
พลังใบยัง โอ้โห กินเลยพลังใบ
ของจริง
อ่า เพราะเราชอบแบบไปลุยใช่ป่ะ มันต้องกินตรงไหนได้ ต้องทำไหนนอนนั่นได้ใช่ป่ะ เราชอบชอบแนวนี้
ได้ครับพี่
แต่ว่าคุณอาหารคุณดูดีมากเลยอะ
มาร์คโอ้โหถ่ายกันเลย
กูจะแดกใบเฮ้ย
ไม่เค็ม
ครับ
แล้วก็ เนื้อเนื้อไก่คุณใช้ส่วนไหนครับอกอ่ะ
ผมใช้สะโพกครับ
ไม่แห้งไปด้วย
ครับ
อร่อยมาก
เอาแบบไม่ไม่ overcook ครับพี่ สุกแล้วหยุดเลย
เพราะว่าไม่งั้นมันจะแห้งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ผมสายโปรตีนอยู่แล้วกินได้แล้วแล้วแล้วน้ำน้ำมันส่วนใหญ่คุณใช้น้ำมันอะไร
ขอบคุณครับพี่ ผมใช้น้ำมันจากตัวไก่ครับ
อืม
ไม่ไม่ได้ใส่น้ำมันพืชครับผม
อ๋อ นี่คือวิธีคือ นี่คือน้ำมันจากตัวไข่
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ซอสอะไรหน่อยเหรอ
ใช่ครับ พวกน้ำมันหอยพริกไทยครับ
บางๆนะเพราะดูจากสีเนี่ยไม่มีอะไรแย่เลยอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีสีอะไรที่รู้สึกว่าจะเป็นโซเดียมมากมายทำให้คือเราเป็นสายสุขภาพเนาะ
ครับ
อาหารที่บีมกินส่วนใหญ่จะไม่ใส่ซอสไม่ปรุงรสเลย ทีเนี้ย พอมากินอย่างเงี้ย รู้เลยว่าเขาไม่ได้ปรุงอะไรมากมายทำให้ร่างกายแบบเอฟเฟกต์เนาะ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากๆนะอร่อยเดี๋ยววันไหน
ขอบคุณครับพี่
EP หนึ่งมาเรือผมนะทำให้ผมกิน
ได้ครับ
อร่อย.